ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน กิจกรรมรวมพลคนแด่ประจำปี สองห้าหก รุ่นที่ หนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อแสดงพลังในการต่อต้านยาเสพติด และรวมพลังจิตอาสาทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ที่ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น หก ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน กิจกรรมรวมพลคนแด่ประจำปี สองห้าหก รุ่นที่ หนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสุจินต์วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และพันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพันลบอแหลมล่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ดรรัชชานนท์ทองอาราม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์แก้วเสนา นายอำเภอเมืองสมุทรปราการ ตัวแทนจากศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในจังหวัดสมุทรปราการ เราครูตำรวจแด่ผู้บริหารรวมทั้งคณะครูและนักเรียน จากโรงเรียนในจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก โครงการแดหรือครูแดเป็นโครงการที่จัดให้มีการเรียนการสอนให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด และเสริมสร้างทักษะการเอาตัวรอดไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดให้กับเด็กนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยมีข้าราชการตำรวจที่ผ่านการฝึกอบรมวิชาครูแดตามมาตรฐานเพื่อให้เด็กนักเรียนมีความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในการเข้าใจถึงปัญหายาเสพติด และเพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการมีตำรวจแดทั้งสิ้น เก้าสิบห้า นาย และทำการสอนให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตามโรงเรียน และสถานศึกษาภายในพื้นที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการแสดงถึงพลังของครูตำรวจแดและเหล่านักเรียนแดทั้งนี้ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการได้จัดกิจกรรมรวมพลคนแดประจำปี สองห้าหก ขึ้น เพื่อแสดงพลังและรวมพลังจิตอาสาทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ โดยได้กำหนดจัดกิจกรรมขึ้นจำนวนสองรุ่นโดยในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมของรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมอบรางวัลการประกวดเขียนเรียงความต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการแสดงจากนักเรียนอาทิการแสดงดนตรีร้องเพลง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายจากครูตำรวจแด่นักเรียนแด่และรุ่นพี่นักเรียนแด่อีกด้วย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเดินทางมาถึงแล้ว นักเรียนแดนทุกท่านครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติท่านประธาน
ตั้งจริงๆแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด และเสริมสร้างทักษะการเอาตัวรอดภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน